สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมดนะคะ หมอแว่นตาสาขาศาลายา อี พี ที่แล้วค่ะ มดพูดถึงเรื่องเลนส์ Progressive ไปแล้ว วันนี้มดจะมาแนะนำวิธีการเลือกกรอบเมื่อต้องใช้กับเลนส์ Progressive ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราควรเลือกกรอบแว่นที่มีแป้นจมูกค่ะ เพื่อที่จะได้รองรับกับสันจมูกเรา ไม่ให้ตัวแว่นไหล ช่วยในการใส่เลนส์ Progressive ได้ดียิ่งขึ้น ข้อที่สองนะคะ เราควรเลือกกรอบที่ไม่เล็กหรือใหญ่เกินไป เพราะถ้าหากเราเลือกกรอบที่เล็กค่ะ กรอบเล็กอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าการมองภาพดูแคบ ส่วนกรอบใหญ่อาจจะทำให้เกิดความวูบวาบ ทำให้ใส่แล้วไม่สบายตา และอาจเวียนหัวได้นะคะ ข้อสามค่ะ ตัวกรอบแว่นควรมีน้ำหนักเบา เพราะว่าเราต้องใส่ทั้งวัน ถ้าหากว่ามีน้ำหนักเยอะเกินไป เราต้องใส่แว่นทั้งวัน ก็จะทำให้รู้สึกไม่สบายตาได้ค่ะ ข้อที่สี่ แว่นไม่ควรมีความโค้งเกินไป เพราะถ้าหากว่าแว่นโค้งเกินไป อาจจะทำให้เราเจอความวูบวาบ หรือค่าบิดเบือนด้านข้างได้เยอะ และข้อที่ห้านะคะ แว่นควรปรับแต่งทรงได้ เพื่อจะได้ปรับความเท ความโค้ง เราจะได้ระยะการมองที่ดียิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นทริคเล็กๆนะคะ ที่มดนำมาฝากวันนี้ หากสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้ามาได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขาศาลายา ก่อนจบคลิปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามเพจหมอแว่นตาศาลายา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ